สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะ อาจารย์เดีย Miss Angel Healing Tarot จะมาใช้ศาสตร์ Miracle Number และ Miracle Tarot นะคะ ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนสิงหาคมค่ะว่าดวงการเงินของท่านในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ดวงการเงินของท่านประจำเดือนสิงหาคมนั้น ดวงการเงินเป็นอย่างไรตามมาดูกันเลย อาจารย์จับได้ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่ Judgment บ่งบอกว่าในเดือนนี้นะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจที่มีการทำอะไรแบบว่าตัดสินใจโดยด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าให้คุณกับท่านค่ะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องข่าวเรื่องหูเบาเรื่อง คือทำอะไรต้องมีสติอะค่ะ อย่าไปฟังผู้อื่นมากเกินไป แล้วก็แม้แต่ตัวเราเองก่อนที่เราจะฟังเราก็ต้องมีการใช้ความคิดแล้วก็วิจารณญาณเยอะๆ เพราะว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็อยู่ที่โชคอำนวยบารมีเกื้อหนุนนั่นหมายถึงว่าหากทำสิ่งดีๆมาโดยตลอดวางแผนอย่างรัดกุมมาโดยตลอดเนี่ยสิ่งนั้นก็จะทำให้สถานการณ์ด้านการเงินเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความโลภหรือทำอะไรก็ตามแบบรีบร้อนรีบเร่งปกปิดอะไรบางอย่าง อันเนี้ยเป็นข้อเสียนะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน สามสามหกสองหนึ่ง แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้นะคะท่านก็ได้ทราบดวงการเงินของท่านโดยละเอียด แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ